สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่าฮะ ก็เป็นเกมนัดรองสุดท้ายครับ เกมที่ สามสิบเจ็ด นั่นเอง ประจำเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันยี่สิบ เริ่มกันที่บอร์นมัธเปิดบ้านแพ้ให้กับทางเซาท์แฮมป์ตันไป ศูนย์สอง ครับ เกมนี้ทีมเยือนเซาท์เนี่ยได้ สอง ประตูจากแดนนี่อิงแล้วก็เชอดัม ส่วนสเปอร์ครับวันนี้เปิดบ้านถล่มเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไป สามศูนย์ ครับ โดยที่สเปอร์ได้ สาม ประตูจากเจมส์จัสตินครับทำเข้าประตูตัวเองครับจากลูกยิงฉลับของซอนฮึงมินนั่นเอง แล้วก็อีก สอง ประตูเนี่ยสเปอร์ได้มาจากแฮร์รี่เคนครับเหมา สอง เม็ดไปเลยครับเป็น สาม แต้มที่ล้ำค่ามากของสเปอร์ในวันนี้ นั่นเลยทำให้สถานการณ์ในตอนนี้ครับเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยแพ้ไปเนาะแต่ว่ายังอยู่ที่ สี่ ของตารางเหมือนเดิมฮะมีอยู่ หกสิบสอง คะแนน เพราะว่าแมนยูยังไม่ได้เตะครับ ตอนนี้เลสเตอร์คะแนนเท่ากับแมนยู หกสิบสอง คะแนน ประตูได้เสียก็บวก ยี่สิบแปด เท่ากันครับ เพียงแค่ว่าเลสเตอร์เนี่ยยิงได้มากกว่าที่ หกสิบเจ็ด ลูกส่วนแมนยูเนี่ยยิงได้ หกสิบสาม ครับเลสเตอร์เลยยังอยู่ที่ สี่ นะฮะแต่ถ้าสมมติแมนยูเนี่ยในเกมถัดไปที่จะเตะในนัดที่ สามสิบเจ็ด เนี่ยชนะหรือเสมอได้คะแนนก็จะแซงเลสเตอร์ขึ้นไปอย่างน้อยก็อยู่ที่ สี่ นะฮะก็เลสเตอร์มีโอกาสที่จะร่วงมาอยู่ที่ ห้า นะฮะในขณะที่เชลซีก็ยังไม่ได้เตะเหมือนกันครับยังมี หกสิบสาม คะแนนนำหน้าทางเลสเตอร์อยู่ หนึ่ง คะแนนเหมือนเดิมฮะ ไปกันที่สเปอร์ครับได้ สาม แต้มมาเมื่อคืนนี้นะฮะขยับขึ้นมาอยู่ที่ หก ของตารางเก็บเพิ่มเป็น ห้าสิบแปด คะแนนก็ตอนนี้อยู่ในพื้นที่ฟุตบอลยูโรปาลีกรอบคัดเลือกนะก็ถือว่ายังพอได้ลุ้นอยู่นะสำหรับท็อตแนมสเปอร์ซึ่งก็ต้องลุ้นกับทางวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ที่อยู่ที่ เจ็ด ที่มี ห้าสิบหก แล้วก็เชฟยูที่อยู่ที่ แปด ครับที่มี ห้าสิบสี่ ซึ่งวูฟกับเชฟยูเนี่ยยังไม่ได้ลงเตะนั่นเอง ในขณะที่โซนตกชั้นครับมาดูกันที่ สาม อันดับสุดท้ายก่อนเลยฮะอันดับ สิบแปด ตอนนี้เป็นแอสตันวิลล่ามี สามสิบเอ็ด คะแนนอันดับ สิบเก้า บอร์นมัธมี สามสิบเอ็ด คะแนนซึ่งตอนนี้ วิลล่ากับบอร์นมัธเนี่ยสามสิบเอ็ด คะแนนเท่ากันประตูได้เสียลบยี่สิบเจ็ด เท่ากันนะแต่ว่าวิลล่าเนี่ยยังไม่ได้เตะในเกมที่ สามสิบเจ็ด นะฮะในขณะที่อันดับที่ ยี่สิบ เนี่ยนอริชซิตี้มี ยี่สิบเอ็ด คะแนนนอริชซิตี้เนี่ยตกชั้นไปตั้งแต่ สองสาม นัดก่อนหน้านี้แล้วฮะ มาดูกันที่เงื่อนไข ของบอร์นมัธดีกว่าฮะหลังจากที่แพ้ไปนะตอนนี้บอร์นมัธมี สามสิบเอ็ด คะแนนห่างจากโซนปลอดภัยนั่นก็คือวัตฟอร์ดที่อยู่อันดับ สิบเจ็ด เนี่ยสามคะแนน ถ้าบอร์นมัธเนี่ยอยากจะอยู่รอดนะครับผมบอกได้เลยอย่างเดียวคือนัดสุดท้ายต้องชนะให้เยอะๆมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วก็ต้องลุ้นให้วัตฟอร์ดกับแอสตันวิลล่าเนี่ยแพ้ทั้งสองเกมนัดต่อจากนี้นะฮะอืมก็ต้องบอกว่าก็ค่อนข้างเอ่อยากพอสมควรแต่จะบอกว่าเป็นไปได้ไหมมันก็ยังมีโอกาสเป็นไปได้ครับก็คงต้องลุ้นกันในนัดต่อไป ส่วนทางแอสตันวิลล่าเนี่ยยังไม่ได้เตะในนัดที่ สามสิบเจ็ดฮะถ้าสมมุติว่าชนะขึ้นมาได้ก็ยังพอมีสิทธิ์ลุ้นในเกมสุดท้ายกับทางวัตฟอร์ดนะครับผมแต่ถ้าวัตฟอร์ดเนี่ย เสมอหรือชนะขึ้นมาฮะบอกเลยว่า โอกาสที่วิลล่ากับบอร์นมัธจะตกชั้นไปพร้อมกันทั้งคู่เนี่ยมีค่อนข้างสูงเลยทีเดียว เดี๋ยวแวะไปดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นเจมี่วาร์ดี้ที่ซัดไป ยี่สิบสาม ประตู แล้วก็เควินเดอบรอยน์ครับแอสซิสต์มากสุดที่ สิบแปด ลูก เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดรองสุดท้ายครับเกมที่ สามสิบเจ็ด กันดีกว่าฮะนัดต่อไปก็จะเป็น เช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมก็จะมีไบรตันเจอกับนิวคาสเซิลเชฟยูพบเอเวอร์ตันวูฟก็จะเปิดบ้านเจอกับคริสตัลพาเลซนะฮะไปกันที่เช้าวันพุธที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมมีวัตฟอร์ดเจอแมนซิตี้แล้วก็แอสตันวิลล่าเจอกับอาร์เซนอลปิดท้ายกันที่เช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมแมนยูได้เล่นในบ้านเจอกับเวสต์แฮมแล้วก็ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับเชลซี